สวัสดีทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alada Channel อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปเป็นเวลาแบบนานนานมากที่ไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าช่วงนี้ด้าก็ทำงานประจำนะครับก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วมั้งที่ไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆในกลับมาทั้งทีด้าก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะมาลองทำดูนะครับซึ่งจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมีการแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเข้าเรื่องเลยดีกว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะครับด้าก็จะมาแต่งหน้านะครับด้วยเครื่องสำอางราคาไม่ถึงร้อยนะครับเครื่องสำอางทุกๆชิ้นเนี่ยด้าก็จะใช้ราคาหลักสิบทั้งหมดเลยและเป็นเครื่องสำอางที่ด้าสั่งมาจาก TikTok Shop เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับเป็น BB ครีมนะครับซึ่งด้าสั่งมาในราคา30 บาทนะครับด้าก็จะใช้เป็นเบอร์2นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าด้าใช้จริงนะด้าใช้ตัวเนี้ยทารองพื้นก่อนไปแต่งหน้านะแล้วก็จะมา ลงใส่หลังมือก่อนแบบนี้นะด้าเนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำเนาะด้าก็เลยเลือกใช้เป็น เบอร์2สำหรับคนผิว2สีอะไรอย่างเงี้ยก็ป้ายไปจ้ะ ป้ายเป็นโลดป้ายไปเลย หลังจากที่เราแต้มรองพื้นลงไปทั่วใบหน้าแล้วนะครับเราก็จะมาใช้ฟองน้ำมาเกลี่ยนะครับซึ่งฟองน้ำนี้นะครับก็ไม่ทราบราคานะเพราะว่ามีคนบริจาคมาให้เนาะเพราะว่าเขาเห็นว่าด้าเนี่ยเป็นคนแต่งหน้าอยู่แล้วแล้วด้าเป็นคนที่เกลี่ยรองพื้นไม่เสมอกันเขาก็เลยให้เป็นตัวนี้มาเพื่อช่วยในการเกลี่ยก็เกลี่ยลงไปครับเกลี่ยลงไปเลยที่จริงมันต้องมีกระจกนะลืมเอากระจกมาเดี๋ยวขอไปเอากระจกก่อน
A few moments later.
นี่ก็ได้มาแล้วนะกระจกมาเรามาเกลี่ยกันต่อ และนี่นะครับเราก็เกลี่ยแบบจะทั่วหน้าแล้วสังเกตได้ว่าจะแตกต่างจากผิวหน้าตอนเมื่อต้นคลิปนี้เลยนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบหน้าสดมากๆเลยซึ่งนี่ไงพอเราลงรองพื้นลงไปเนี่ยผิวมันก็ดูต่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งขาวขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะอยากจะบอกว่า <laughs> น่าลืมทาคอเดี๋ยวขอทาคอด้วยดีกว่า ทาลงไปจ้าทาลงไปเลย และนี่นะครับแล้วก็เกลี่ยคอใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหม ก็โอเคอยู่ได้อยู่สำหรับรองพื้นราคาหลักสิบเนาะ30 บาทเองอันดับต่อไปได้ก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับเป็นแป้งของสสินะครับเป็นแบรนด์ของสสิซึ่งราคาตามท้องตลาดด้าไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่แต่ด้า F มาจาก TikTok Shop ในราคาเพียง25 บาทเท่านั้นเลิศไหมล่ะอยากจะบอกว่าด้าใช้จริงนะเห็นไหม มาแล้วก็ เราค่อยๆกดให้ทั่วหน้านะครับทุกคน
นี้ทาจริงกดไปเลย
หลังจากที่ด้าทาแป้งเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะได้ผิวประมาณนี้เลย ก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อต้นคลิปอีกเนาะใช่ไหมเนี่ยตามตา ตามตาตามใต้ตาอะไรก็ทาลงไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ นะพอด้าลงแป้งเสร็จแล้วนะครับด้าก็จะมาเขียนคิ้วเลยนะครับนี่ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะครับที่ด้าใช้เป็นประจำเลยเป็นดินสอเขียนคิ้วหัวมนแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบแปรงมาให้ด้วยเนี่ยด้า F มาในราคาเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นเองจาก TikTok Shop นะทุกคนมาฟาดคิ้วกันเลยจ้ะ หลังจากที่ด้าใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนคิ้วทั้งสองข้างแล้วด้าก็จะมาใช้ไอ้ตัวนี้ เป็นฝุ่นเขียนคิ้วหรือเขาเรียกว่าอะไรอะตลับเขียนคิ้วแบบตลับอะซึ่งได้ F จาก TikTok เหมือนกัน ราคาประมาณ 39 บาท ซึ่งมันมีทั้งหมด 3 เฉดสี นอกจากคิ้วแล้วมันยังสามารถ shading เฉดเงาได้ด้วยอะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมไงด้าก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้เห็นไหมแล้วด้าก็จะใช้สีตรงนี้นะแล้วก็แต้มไป นี่แต้มอย่างนี้เลย จะไล่ตั้งแต่หัวคิ้วมาแล้วก็ลงมาตรงนี้ นี่จะได้ดูจมูกดูสันเป็นคมเส้นผมก็ทำไฮไลท์เนี่ยไม่ใช่ละหลังจากที่เราทำมาแบบนี้แล้วเราก็ blend นะทุกคน blend ให้มันเกลี่ยให้มันเนียนๆอ่ะมันจะได้ดูไม่โป๊ะก็ใช้เป็นหัวพู่แบบนี้เกลี่ยเลยจ้ะ หรือจะใช้นิ้วก็ได้ใช้นิ้วแล้วกัน ก็จะได้ดูแบบดั้งโด่งขึ้นมาบ้างซึ่งไฮไลท์เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ซึ่งได้สั่งมาในราคา 39 บาทจาก TikTok Shop เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเนื้อน้องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไฮไลท์เป็นวาวๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยเป็น glitter ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งอะไรเงี้ยก็แต้มเข้าไปแล้วก็ไฮไลท์ลงไปจ้ะ นี่นะทุกคนเราก็จะได้จมูกแบบนี้มาแล้วนะคะอันดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จแล้วไอ้ดั้งของเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมา บล็อกตากันซึ่งสีที่ด้าจะใช้ด้าก็จะใช้ทั้งหมด3ตัวนี้ ซึ่งไอตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวกันแต่ว่าคนละเบอร์กันเบอร์นี้ก็จะสีประมาณนี้โอ้ยแกะยากจังนี่ทุกคนเนื้อสีของน้องก็จะประมาณนี้นี่แล้วก็อีกตลับหนึ่งก็จะสีประมาณ นี้ เป็นประมาณนี้ซึ่ง เนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยราคาเท่ากันนะตลับละ26 บาท นี่ก็26 บาทนี่ก็26 บาทและนี่ก็26 บาทซึ่งอยากจะบอกว่าถูกมากๆนะครับก็เลยแบบเพราะความถูกนี่แหละก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบอยากได้อะเพราะว่ามันเป็นสิ่งของที่ไม่ค่อยสิ้นเปลืองเพราะว่าเราไม่ค่อยแต่งหน้าบ่อยอยู่แล้วคือไอ้ตลับพวกเนี้ยใช้2 ปีก็ไม่หมดพูดเลยทาไปเลยนะทุกคน ไฮไลท์ไปเลยอย่าได้ยอมเกิดมาสวยอยู่แล้ว นี่นะครับก็เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับก็แต่ยังไม่จบทุกคนยังต้องทาอีกหลายสีเลยซึ่งสีต่อไปที่ด้าจะใช้ก็คือสีนี้ละกัน เข้มขึ้นมาหน่อยนะทุกคน ทาลงไปบริเวณแบบ ขอบตาหน่อยแต่ไม่ต้องไลท์ขึ้นมาเหมือนสีแรกนะทุกคนทาประมาณเกือบจะชิดๆขอบตาประมาณเนี้ย เห็นปะเข้าใจปะทาประมาณนี้
ค่ะข้างเหมือนกันครับ
นี่นะครับก็ ทาทั้งสองข้างนะครับเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็สีต่อมาเราก็จะใช้เป็นสีอะไรดีนะ เอาขอเป็นตลับนี้แล้วกันที่ใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้นะเพราะว่าน้องเนี่ยนอกจากจะเขียนคิ้วได้แล้วน้องยัง สามารถบล็อกตาได้ด้วยนะคือแบบทำได้หลายอย่างมากเลยทั้งแบบ shading เงาตรงนี้ เขียนคิ้วก็ได้ทาตาก็ได้นะทุกคนเลย เนี่ยแล้วก็ใช้เป็นสีนี้นะ แล้วก็ ทาให้ชิดขอบตาเลยทุกคน เนี่ยชิดขอบตาอย่างนี้นะ เอาแบบชิดๆเลย พยายามทาให้มันเลยหางหน่อยนึง ทาให้คล้ายๆอายไลเนอร์ทุกคน เป็นไงทุกคนทาเสร็จทั้งสองข้างแล้วดูตากลมโตดูแบบ เลิศอยู่อะไรอยู่โคตรปังเลยอะดูดิอันดับต่อไปเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์ทุกคนซึ่งอายไลเนอร์ก็คือไอตัวนี้ได้ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20ใน TikTok เนี่ยน่าจะขายแท่งประมาณละ9บาทหรือ11บาทนี่แหละเคยเห็นอยู่แต่ว่าของมันมาส่งช้าแล้วก็เลยยกเลิกการสั่งแล้วก็ไปซื้อในร้านทุกอย่าง20กรีดลงไปเลยจ้ะ ให้ชิดขอบตาที่สุดนะ นี่นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปเขียนขอบตาล่างนะทุกคนและดินสอที่ได้จะใช้ขีดขอบตาล่างนะครับก็จะเป็นไอตัวที่เราใช้เขียนคิ้วเมื่อสักครู่นี่แหละไอแท่งละ9บาทนี่แหละเขียนอายไลเนอร์ใต้ตากัน เป็นไงบ้างอะได้ปะซึ่งด้าอยากจะบอกทุกคนว่าด้าลืมทาอีกสีหนึ่งคือวันนี้ด้าตั้งใจจะแต่งลุคแบบ เผ็ดๆหน่อยอะซึ่งมันจะต้องมีความวาวของเปลือกตาด้าก็เลยจะทาเป็นไอตัว glitter ตัวนี้สีม่วงๆตัวนี้นะทุกคน ทาลงไปขอโทษทีลืมขั้นตอน ก็จะทาไปประมาณช่วงกลางๆตาทุกคน ทาไปเลย เนี่ยก็เสร็จแล้วประมาณนึง เอ๊ะหรือว่าเราจะเพิ่มความวาวตรงใต้ตาหน่อยก็ดีเนาะ เอาเป็นสีทองแบบนี้เลยละกัน ก็จะใช้หัวแบบนี้นะคะ ทาไปตรงบริเวณใต้ตาตรงนี้ ก็จะได้มีความแบบ เอ๊ะมีอะไรหน่อย เป็นไงล่ะ ตาฉันสวยใช่ไหมล่ะ ลำดับต่อไปเราก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าลืมอีกแล้ว ที่จริงมันควรจะปัดไปให้จบตั้งแต่ช่วงเขียนคิ้วแล้ว แต่ว่าด้าลืม ขอโทษ ขอโทษทุกคน ยังดีที่นึกได้ ซึ่งมาสคาร่านะคะด้าก็จะใช้เป็นมาสคาร่าปัดขนตานี่แหละ ช่างแม่มัน ปัดปัดไปเหอะ ปัดได้เหมือนกัน ซึ่งด้าซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 เหมือนกันนะทุกคน ใช้ดีมาก แล้วก็จะมาปัดขนคิ้วนะ ให้มันเรียงเส้นสวย ให้มันดูตั้งๆ ดูเป็นแบบ3มิติอะไรอย่างนี้ ปัดไปค่ะ เป็นไงล่ะ สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า สวยนั่นแหละ ลำดับต่อไปเราก็จะมาปัดมาสคาร่าขนตากันนะคะ ค่ะ ก็ปัดเสร็จแล้วนะทุกคน เห็นไหมล่ะ เห็นขนตาไหม เงาเด้งปะ แต่ก็ไม่พอจะติดขนตาอีก ซึ่งขนตาเนี่ยได้ก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 เหมือนกันนะทุกคน อันดับแรกเราก็จะใช้ กาวติดขนตาไปที่ขนตานะคะ แต่จะบอกว่าได้ติดขนตาไม่ค่อยเป็น แต่ของทุกอย่างมันฝึกกันได้ทุกคน ใช่ไหม เอาล่ะทุกคนก็ติดเสร็จแล้วก็ด้าก็ไม่แน่ใจว่ามันติดถูกไหมหรือว่าติดสลับข้างกันหรือเปล่านะ เพราะว่าด้าก็ไม่แน่ใจ นะคะ ถ้าด้าก็เป็นการแต่งหน้าออกสื่อครั้งแรกก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอยู่พอตัวเหมือนกันนะ หลังจากที่เราติดขนตาเสร็จแล้วรู้สึกว่าจะมี คราบกาวนิดนึงที่มันขาวๆตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์ทับรอยกาวอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละ ทีนี้ก็เหลือช่วงประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าแป้งอีชั้นรู้สึกว่าจะลอกอีกแล้ว อยากจะบอกว่าแป้งไม่ทนมาก เติมอีกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เติมแป้งเพิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปัดแก้มกันค่ะทุกคน ซึ่งเครื่องสำอางที่ด้าจะใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งด้าเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปรีวิวเครื่องสำอาง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ราวๆที่ 50-60 กว่าบาทนี่แหละ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเอาจริงๆ คือมีหลายอย่างมาก เริ่มตั้งแต่ อายแชโดว์ทาเปลือกตานะ พอเปิดออกมาน้องก็จะเป็นลิปสติกนะทุกคน มีทั้งหมด 8 สี เปิดด้านนี้มาก็จะเป็นแบบเครื่องมือช่วยอะไรเงี้ย แต่พอเปิดทาด้านล่างออกมานะ ก็จะเป็น blush on ที่ปัดแก้มทั้งหมด 4 โทนนะคะ เป็น 4 สีเลย เป็นชมพูอ่อน ชมพูกลางๆ เป็นส้ม แล้วก็ชมพูอ่อน แต่ว่าอ่อนไม่เท่าสีนี้นะ ส่วนในข้างล่างก็จะเป็นตรงนี้เป็นรองพื้น ตรงนี้เป็นแป้งพับ แต่ว่าด้าไม่ค่อยใช้หรอก เพราะว่าด้าใช้แล้วมัน ไม่ work อ่ะก็เลยไม่ใช้แต่ที่ด้ายังเก็บไว้อ่ะเพราะว่าด้ายังต้องการใช้ไอ้ blush on สีนี้อยู่ซึ่งเอาตามตรงว่าไอ้อายแชโดว์ทั้งหมดที่มีอยู่ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยคือด้าไม่ได้ใช้เลยเอาจริงๆไม่ได้ใช้เลยคือ ในใจอยากจะหักทิ้งแล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ไว้แต่ก็นั่นแหละทุกคนในเมื่อมันมาเป็นเซ็ตก็เก็บมันไว้ <laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่าไอเนี้ยด้าไม่ได้สั่งมาจาก TikTok นะทุกคนด้าสั่งมาจาก Lazada มาเริ่มขั้นตอนการปัดแก้มเลยซึ่งสีที่ด้าจะใช้ก็จะเป็นสีส้มนะคะสีชมพูออกโทนส้มๆแบบนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะใช้แปรงจุ่ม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 จิกสีไปแล้วก็ ปัดค่ะวิธีปัดนะคะก็เหมือนที่ทุกๆคนทำปากก็คือทำปากนี้ แล้วก็ดูแนว ก้นนะทุกคนแล้วก็ปัดเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทาลิปสติกกันค่ะทุกคนซึ่งลิปสติกที่ด้าจะใช้นะคะก็จะเป็นสีแดงเลยเป็นแบบนี้ซึ่งเนี่ยบอกเลยว่าด้าไม่ได้สั่งมาจาก TikTok Shop นะทุกคนด้าสั่งมาจาก ด้าซื้อมาจากร้านข้างนอกร้านออฟไลน์นี่แหละแท่งละ39 บาทก็ไม่แพงน้องก็จะเป็นสีประมาณแบบแดงเลือดอะแดงแบบแดงแดงอะมาทากันเลย ค่ะหลังจากที่ทาลิปเสร็จแล้วนะคนก็จะได้ประมาณนี้เลย เนี้ย สวยปะ มันจะ perfect กว่านี้ถ้าใส่วิกเดี๋ยวแป๊บนึงไปใส่วิกก่อน
A few moments later.
แท้ แล้วเราก็ไปใส่วิกมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเป็นไงล่ะสวยไหม เลิศไหมล่ะเลิศอยู่นะ นี่แล้วก็แปรงหวีอย่างนี้ เอาหวีแปรงผมแบบนี้เฮ้ยสวยได้อยู่ สวยไหมถ้าสวยคอมเมนต์บอกหน่อยหรือไม่สวย แต่ก็โอเคอ่ะ สำหรับคนที่เพิ่งจะหัดแต่งหน้ามือใหม่นะทุกคน ก็ได้อยู่อ่ะเอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าชอบมากๆเนี่ยก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Alada Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ